เรานี่ละกรรมของไทยของเราสร้างไว้กุศลธรรมากุศลธรรมา เราทำมาแล้วมันได้ นะทำไม่ทำมาแล้วไม่ได้ อยากได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำมา กุศลธรรมาคือทำกุศลมาคือความสลาดเป็นนั่งสมาธิภาวนาจิตสงบมีความสุขความสบายนี่กุศลธรรมกุศลธรรมมา นำความสุขความเจริญให้ในปัจจุบันและเบื้องหน้าไปในภพไหนชาติไหนก็ตามได้รับความสุขความสบาย อกุศลธรรมาคือทำบาปทำกรรมมา มันได้รับความทุกข์ความยากในปัจจุบันและเบื้องหน้ามันประสบพบเห็นสิ่งไม่ดีได้รับผลความทุกข์ความยากเรื่องเป็นอย่างนี้ เราทำเอา เขาดูกายของเรามันเป็นยังไงสังขารร่างกายของเราเขาดูอ่ามันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์มันเป็นยังไง เห็นไหมเป็นสุขเห็นไหมเป็นทุกข์สว่าตัวตนยังไงแล้วมันทุกข์อย่างนี้เมื่อเขาดูกายแล้วเราอาศัยนี่โย แล้วก็เขาดูจิต จิตนี้มันเป็นยังไงผู้นี้เป็นผู้ก่อภพก่อชาติก่อกรรมก่อเวรก่อภัยผู้นี้เป็นผู้สร้างบาปสร้างกรรมมันไปสร้างบาปสร้างกรรมเป็นยังไงจิตมันทะเยอทะยานดิ้นรนทุรนทุราย มันอยากโน้นอยากนี้มันทรงข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างนะมันไม่ตั้งอยู่ทำกลางได้ นี่ให้เข้าดูจิตของเราอย่าเอาจิตไปไว้ในที่อื่นเอาไว้ในพุทโธคือผู้รู้ผู้รู้ตรงไหนแล้วกำหนดจิตไปในพุทโธคือความรู้ เราอยากสุขเราอยากสบาย ไม่ใช่อื่นสุขสบายนอกจิตเราสงบสุขอะไรเสมอจิตสงบนั้นไม่มี แล้วก็เพ่งดูที่ความสงบนี่ละมันสุขทางนอกก็ดีทางในก็ดีถ้าทางในไม่สงบแล้วทางนอกมันสงบได้ยังไง มันเกิดจากไหนเกิดเป็นนรกเกิดเป็นสเดรัจฉานก็ดีเกิดทุกข์เกิดจนเกิดอดเกิดอยากมันเกิดมาจากไหน มันเกิดจากจิตนี้เอง นะไม่ตกนรกเป็นเปรตจิตนี้เองนะจิตสุขจิตสบายมันเกิดจากจิตนี้เองไม่ได้เกิดนำสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนะเรื่องเป็นอย่างนั้น จะไปเป็นเทวบุตรเทวดาพระอินทร์พระพรหมก็จิตนี้เองไม่ใช่อื่นไปเป็นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วต่างคนต่างทำสงบ นี่เราพากันเกิดมาในโลกนี้พากันบนทุกข์บนยากบนจนบนอดนั้นอดนี้คนเป็นนี่เป็นชิ้นกันทุกวันนี้ยิ่ง จะเรียนจบแล้วก็จะเข้าทำการทำงานก็ยากนักยากหนา เพราะเหตุใด นั่นละบุญวาสนาของเราไม่ได้สร้างมาหลายภพหลายชาติมา อยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรไม่ได้ ร่ำอยากรวยอยากสวยอยากงามทำมันก็ไม่ได้ นี่ล่ะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วท่านได้วางศาสนาไว้เป็นข้อปฏิบัติ อ่านี่ศีลสมาธิปัญญาเป็นหลักศาสนา คือทางตามให้ทานรักษาศีลภาวนา อ่านี่ล่ะท่านสอนไว้เป็นข้อปฏิบัติ
ดวงไม่ดีผูกดวงผูกดาวคนโกหกหลอกลวงกันให้วุ่นวายเดือดร้อนในพุทธศาสนา เนี่ยดวงดีก็ดูที่ไม่ใช่มาจากฟ้าอากาศให้ดูดวงดีแล้วเดี๋ยวนี้ดวงดีเป็นไงดวงดีรวมมาสั้นๆนะคือใจเราดีมีความสุขความสบาย เมื่อใจเราสุขใจเราสบายแล้วทำอะไรมันก็สบาย การงานก็สบาย นี่ล่ะประเทศชาติมันก็สบาย นี่แหละดวงดี ดวงไม่ดีคือใจเราไม่ดีใจเราไม่ทุกข์ยากวุ่นวายเดือดร้อน เนี่ยดวงไม่ดีทำอะไรมันก็ไม่ดีหาอะไรก็ไม่ดีเนี่ยเด็กดวงไม่ดีดูตรงนี้จะให้ใครดูให้ ดูที่ทุกคนทั้งมานั่งอยู่นี่ทั้งพระทั้งเณรทั้งบาสกบาสิกาทั้งหลายดวงดีดวงเนี้ยให้พิจารณาตรงนี้อย่าไปพิจารณาเอื่น ใครจะระงับเพราะภัยไม่มีกรรมจะระงับเพราะกรรมไม่มีความชั่วจะระงับเพราะเราไม่มีความชั่ว ระงับกรรมได้เพราะเราไม่มีกรรมระงับภัยได้เพราะเราไม่มีภัยเป็นอย่างนี้ภัยตรงไหนก็ให้ดูสิผู้ใดทำคุณงามความดีทำบุญกรรมกุศลแล้วเรียกว่ากัน กันทุกข์กันยากกันกิเลสกันจังไรกันหงกันหากันประพาควายสนกันนรกกันอเวจีกันเมื่อกันความชั่วช้าลามกกันความทุกข์กันความจนมันเป็นอย่างนี้นะ เรียกว่ากันทำบุญแล้วกันเคราะห์กันเข็ญ กันอุปัทเหตุทั้งหลาย กันความชั่วช้าลามกเรียกว่ากันทำหรือยังความดีมีแล้วความชั่วหายไปเมื่อละ อุปมามันก็มืดละมันมืดแล้วก็จุดไฟมืดก็ไปเองใจเราดีแล้วความชั่วไม่มี เราเกิดมาโดยศีลห้าได้มาพร้อม ตั้งแต่เราเกิดมาขาทั้งสองแขนทั้งสองศีรษะอันหนึ่งนี่เป็นห้าอันนี้โตศีลห้า และยาวห้านี่ไปทำโทษห้า ปานานั่นก็โทษอทินนานั่นก็โทษกาเมนั่นก็โทษมุสานั่นก็โทษสุรานั่นก็โทษเป็นโทษทั้งหมดนี่เรายุ่งยากทุกวันนี้ห้าอย่างนี้กลัวคนมาฆ่ากลัวขโมยกลัวคนพฤติกรรมกลัวคนมุสาส่อโกงหลอกลวงกลัวคนมึนเมาสุราสาโทกัญชายาพินนี่เป็นโทษถ้าเราละเว้นนี่แล้วตั้งแต่สิเลนะสุขติยันติมีความสุขสิเลนะโภคสัมปทามีโภคสมบัตินี่แหละเพื่อให้ตากันให้พึ่งเข้าใจให้เราเว้นโทษทั้งหลายห้าอย่างนี้ บ้านเมืองของเรามีความสุขความเจริญบ้านเมืองกับคนนี่แหละเป็นบ้านเป็นเมืองหากคนเราประพฤติดีทำดีบ้านเมืองเราก็ดี หากคนประพฤติไม่ดีทำไม่ดีบ้านเมืองเราก็ไม่ดี การงานทั้งหมดคนทำถนนหนทางก็คนทำคนทำดีถนนมันก็ดี คนทำไม่ดีถนนก็ไม่ดี รถยนต์กลไกก็คนทำคนทำดีรถยนต์ก็ดีคนทำไม่ดีรถยนต์ก็ไม่ดีขับรถยนต์ไปตำกันคนขับดีมันก็ไม่ตำกันนี่ว่าไงเล่า ของไม่ดีไม่ใช่ของรักษาคนรักษาของ เงินก้นถุงก็ยากหลายได้ปริยาออกไปเสียคนรักษาดีเงินก็อยู่นำคนรักษาไม่ดีมันก็ปลิวนี้นี่ละให้รู้จักของดีของไม่ดีเนี่ย สุขอยู่ที่ไหนทุกข์อยู่ที่ไหน ให้พากันให้เพิ่งรู้เพิ่งเข้าใจประเทศของเรามันยุ่งยากตรงไหนเหมือนกับเราทำถนนหนทางล่ะมันขัดข้องตรงไหนแล้วก็แก้ไข อันนี้จิตใจของเรามันคล้องตรงไหนมันคาตรงไหนแก้ไขไม่ใช่จะมานั่งรับตาเจ็บบันเอามันเอวเจ็บเปล่าเรามานั่งดูของเราเวลานี้เราอยู่ในชั้นใดภูมิใดในภพอันใดจิตของเราเป็นกุศลหรืออกุศล ให้รู้จักจิตของเราสงบหรือไม่สงบ จิตเราดีหรือไม่ดีให้รู้จักนี่แหละกามาวจรังกุศลังจิตตังให้รู้จักจิตของเราอุปนังโหติอุบัติจากตนตอนนี้เอาตอนนี้ไป ทางคนได้ยินได้ฟังโอปนานิโกอ้าวน้อมเข้ามา
การเกิดมาลูกสวยลูกงามเราก็อยากได้ทุกคนลูกสวยสวยงามงามอายุยืนนานไม่มีโรคไม่มีภัยนี่อยากได้อย่างนี้ไม่ใช่ละการนี้สองรักษาศีลรักษาศีลรักษาอะไรแล้วรักษากายรักษาวาจารักษาใจของเราให้เรียบร้อยทำให้ทำโทษน้อยใหญ่ทางกายทางใจเราแล้วเกิดมาคนนั้นก็เป็นกายปกติวาจาปกติใจปกติความปกตินี่แหละไม่มีพิกลไม่พิการก็เป็นคนเรียบร้อยเกิดมาวาจาเรียบร้อยใจเรียบร้อยมันก็สวยก็งามแล้วงามตรงนี้ให้พากันพิจารณารักษาศีลไม่รักษาอื่นรักษากายของเรารักษาวาจาใจของเราตรงนี้นี่เป็นรักษาศีลไม่รักษาอื่นนี่ละอานิสงส์นี่ละจะติดตนนำตัวไปทุกภพทุกชาติในปัจจุบันในเรื่องหน้า